สวัสดีจ้ามื้อนี้แม่เนี่ยจะพามาทำแจ่วเก็บไว้ได้กินนานๆจ้า หอมแห้งคั่วกระเทียมคั่วคั่วแล้วเราก็มาล้างจ้า เครื่องปรุงก็มี ซอสปรุงรส เกลือไอโอดีน ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำปลาแดก น้ำปลา พริกป่นจ้า เอาทุกอย่างลงเครื่องปั่นจ้า พริกอย่าเพิ่งใส่เด้อจ้า ปั่นให้มันแหลกซะก่อนเราค่อยมาตำอีกทีหนึ่ง ปั่นเสร็จแล้วเอาไปคั่วจ้า คั่วจ้า คั่วเสร็จแล้วเอาไปใส่โคกตำจ้า ใส่พริกพร้อม เอามาตำจ้า ใส่พริกป่นจ้า เสร็จแล้วจ้า แซ่บแซ่บเผ็ดเผ็ด มาเด้อจ้า มาเอาไปกินนำแม่เนี่ยจ้าแซ่บหลาย สวัสดีจ้า กินได้โดนจ้า ได้เป็นเดือน